ไปอีกหนึ่งเรื่องของการศึกษาแต่จะไปทางด้านวิทยาศาสตร์สุขภาพกันบ้างนะคะ
ครับ
ทางสถาบันพระบรมราชชนกค่ะลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือทางวิชาการแนะแนวการศึกษาให้กับนักเรียนระดับมัธยมศึกษาตอนปลายนะคะตอบสนองนโยบายการขยายโอกาสให้นักเรียนที่มีความสนใจเข้าศึกษาต่อค่ะ ที่หอประชุมโรงเรียนท่าขอนยางพิทยาคมอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามศาสตราจารย์พิเศษนายแพทย์วิชัยเทียนถาวรอธิการบดีสถาบันพระบรมราชชนกเป็นประธานในพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือทางวิชาการระหว่างสถาบันพระบรมราชชนกกับโรงเรียนในสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดโรงเรียนในสังกัดสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษและโรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขตสุขภาพที่7 4 จังหวัดค่ะประกอบไปด้วยจังหวัดขอนแก่นนะคะมหาสารคามร้อยเอ็ดและกาฬสินธุ์ค่ะเป็นการตอบสนองนโยบายการขยายโอกาสให้นักเรียนที่มีความสนใจเข้าศึกษาต่อในสถาบันพระบรมราชชนกในระดับปริญญาตรีทั้งคณะพยาบาลศาสตร์และคณะสาธารณสุขศาสตร์รวมไปถึงสหเวชศาสตร์ค่ะซึ่งมีวิทยาลัยที่กระจายอยู่ทุกภูมิภาคของประเทศเลยค่ะ
สำหรับกิจกรรมในงานนะครับประกอบด้วยพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือทางวิชาการกิจกรรมแนะแนวการศึกษาและกิจกรรมนิทรรศการซึ่งพิธีลงนามนะครับบันทึกข้อตกลงความร่วมมือทางวิชาการครั้งนี้เป็นครั้งที่ 3 มีโรงเรียนเข้าร่วมการลงนามทั้งหมด 76 โรงเรียนมีนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมจำนวน 487 คนครับ